กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ช่อง Yo Gamer Thailand นะครับ ก็จะมาแนะนำที่เก็บเลเวลนะ แล้วก็ จะมาแนะนำ monster อยู่ตัวหนึ่งครับ ที่เราเวลาเราตีแล้วเนี่ย เราไม่ต้องไปซื้อธาตุเลยครับ ตัวที่ผมพูดถึงก็คือ Stem Worm นั่นเองนะ ตัวนี้นะครับมันเป็น monster ธาตุลม แต่ดัน drop หินที่เป็นธาตุดินครับ ปกติเนี่ยครับก็คือถ้ามันเป็นธาตุลมเนี่ยส่วนมากมันก็จะ drop หินที่เป็นธาตุลมนะมันจะไม่ drop หินธาตุดินที่มันแพ้ทางกันนะครับ ดังนั้นครับคือถ้าเราตีตัวนี้นะครับ ตีตัวเนี้ย เราก็จะได้หินธาตุดินมานะครับ ทำให้โจมตีมันแรงเป็น2เท่า เราก็ไม่ต้องไปซื้อหินธาตุดินนะ มันก็เป็นข้อดีนะครับ ที่เราทำให้เราประหยัดเงินค่า หินธาตุได้นะครับ แล้ว monster ตัวอื่นที่อยู่ใน map นี้นะครับ ก็ใช้ได้หลักการนี้ได้เหมือนกันนะครับ สมมุติว่าเราตี ไฮด้าแดงนะครับ ไฮด้าแดงเนี่ย เดี๋ยวให้ดูข้อมูลก่อนนะครับ ไฮด้าแดงมันเป็นธาตุน้ำครับ มันก็จะ drop หินธาตุน้ำนะ หินธาตุน้ำครับ หินธาตุน้ำเราก็ไปตีไอตัวนี้ครับแมลงตัวนี้มันเป็นธาตุไฟครับ เราก็ตีด้าแดงเสร็จเราก็มาตีแมลงตัวนี้นะ มันก็จะแพ้ทางกันครับ นี่ครับเป็นธาตุไฟนะ แล้วไอ้ตัวนี้ก็แปลกครับ มันเป็นธาตุไฟ ปกติ monster ธาตุไฟมันต้อง drop ธาตุไฟนะครับ นี่มัน drop ธาตุลมให้ฮะ ธาตุลมเอาไปทำอะไรครับ ธาตุลมก็เอาไปตีด้าแดงครับ คือ2ตัวนี้มันได้หินธาตุสลับกันอยู่นะ โดยที่เราไม่ต้อง เราก็สบายเลยนะครับ แต่ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยผมจะตีไอ้ตัวนี้นะ Stem Worm เนี่ยของมันค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่ามันให้โอริดิคอนไว้ตีบวกด้วยนะ แล้วก็ ผมไม่ต้องซื้อหินธาตุเลยนะ ผมก็เล่นเก็บเลเวลที่นี่ตั้งแต่เลเวล 95 นะครับ ก็ตอนนี้ผมปลด job แล้วนะ 43 แล้วเนี่ย เฮ้ยมันเร็วจังเลย ใส่แบตไปอีก แบตได้ 20 แล้วนะครับนะ ปลด นี่ผมก็มาดูดลูกศิษย์นะ ลูกศิษย์ผมตี 30,000 นะครับ ผมตี 90,000 แล้วเนี่ย เว้ย เวลาปลดล็อกแล้วมันแรงขึ้นเยอะเลยตอนแรกมัน 7-8 หมื่นเองนะครับเนี่ย 99,000 อ่ะ แล้วผมเนี่ยเปิดไอ้ชุดแฟชั่นได้ตัวนี้แล้วนะ <laughs> ไม่ได้เติมตังค์เลยนะครับนะ คือมันมีสูตรเปิดอยู่นะเดี๋ยวผมทำคลิปอีกทีนะครับว่าเพราะว่าเวลาผม เปิดไอ้ชุดแฟชั่นน่ะผมไม่ได้เติมเข้าไปเลยนะผมใช้ของฟรีเปิดเอาเรื่อยๆนะครับ ได้ปลดล็อกตั้งหลายอันแล้วนะ ก็มีชุดว่ายน้ำนะที่ได้มา ได้ชุดไอ้นี่มาด้วยครับได้ชุดไอ้นี่มาอีกนะ3ชุดโดยที่ไม่ได้เติมตังค์เลยนะ อันนี้อันเดียวที่ผมเปิดไม่ได้นะตั้งแต่มีมานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับต่อไปผมจะทำว่าผมเปิดยังไงมันถึงได้นะมันก็น่าจะเป็นที่ดวงนะครับเพราะว่ามันเป็นเกมนะมันเป็นการสุ่ม ครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังเก็บเลเวลที่ผมก็คิดว่าถ้าเล่นตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์เปิดเนี่ยน่าจะเลเวล90กันหมดแล้วนะครับ ก็ผมอยากเลเวล99เร็วๆนะอยากมีแสงใต้เท้าสักทีนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ